ส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวรัสเซียกับยูเครนนะคะเดี๋ยววันที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายนนี้จะมีการประชุมสันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ทางการของรัสเซียเนี่ยยืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมการประชุมเพราะเขามองว่ามันเป็นการประชุมเพียงฝ่ายเดียวโดยเฉพาะของชาติตะวันตกแล้วก็ทางการของยูเครนนอกเหนือจากนี้นะคะผู้นำของรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินออกแถลงการระหว่างที่เยือนเบลารุสในการประชุมเรื่องของความมั่นคงแล้วก็การฝึกซ้อมอาวุธนิวเคลียร์กับทางเบลารุสและเขาก็มองแบบนี้ว่าเรื่องของการเจรจาเรื่องของสันติภาพเนี่ยควรที่จะกลับมาดำเนินการต่อแต่ว่ารัสเซียต้องแน่ใจอย่างสมบูรณ์แบบว่าวันนี้เรากำลังพูดคุยเจรจากับหน่วยงานที่ถูกต้องตามกฎหมายในการสรุปความขัดแย้งระหว่างทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครนแต่เราควรจะเจรจากับใครเพราะถ้าเกิดว่าไปดูวาระการดำรงตำแหน่งของผู้นำยูเครนของอาทางด้านของโวลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยหมดวาระไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่นะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมแต่ตัวผู้นำยูเครนเนี่ยใช้วิธีการคือเอากฎอัยการศึกแล้วก็มีการขยายเวลาต่อเวลาอายุวาระของตัวเองเนี่ยดำเนินการไปเรื่อยๆเหตุและผลบอกว่าอยู่ในช่วงสงครามไม่ควรที่จะมีการเลือกตั้งแต่ปูตินมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะมีการพูดคุยกับคนที่มีความชอบธรรมมากกว่าวาระการดำเนินการผู้นำยูเครนของโวลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นหมดลงไปแล้วขณะที่การประชุมสันติภาพที่จะเกิดขึ้นปูตินก็มองว่ามันเป็นการพูดคุยเนี่ยการชุมชนของตะวันออกที่ให้การหนุนระบอบการปกครองของยูเครนแล้วก็ถือว่าไม่มีความชอบธรรมในการพูดคุยหรือว่าการเจรจาสันติภาพค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าดูเนี่ยมันเขาเอ้ยมันหมดวาระแล้วนะคะ
ใช่
อีกฝั่ง
คุณจะเป็นผู้นำยังไง
อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเอ๊ะอย่างเงี้ยมันชอบธรรมหรือไม่อย่างไรนะคะคุณผู้ชมเอ่อดูเรื่องของโควิดกันหน่อยนะคะโควิดที่เราผ่านพ้นกันมาเนี่ยวันนี้มีข้อมูลน่าสนใจเพราะว่าทางองค์การอนามัยโลกนะคะก็บอกว่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยทำให้อายุขัยของคนทั่วโลกเนี่ยสั้นลงเกือบสองปีนะคะ องค์การอนามัยโลกออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้บอกว่าการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า เนี่ยได้พลิกกลับแนวโน้มของอายุขัยที่เคยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อแรกเกิดโดยการศึกษาสถิติด้านสุขภาพโลกประจำปีนะคะได้ระบุว่าอายุขัยเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยลดลง หนึ่งจุดแปด ปีเหลือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ปีซึ่งเป็นระดับเดียวกันกับในปี สองพันสิบสอง ส่วนระยะเวลาที่คนทั่วไปสามารถคาดหวังว่าจะมีสุขภาพที่ดีได้เนี่ยลดลง หนึ่งจุดห้า ปีเหลือ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นระดับในปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกันแล้วก็นักวิจัยในการศึกษานี้ได้บอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการลดลงของอายุขัยมากกว่าสาเหตุอื่นๆในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาด้วยนี่นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลแบบโอ้โหมันหนักอะนะคะก็จะทำให้ จากคนที่อายุยืนเนี่ยก็จะลดลงอายุขัยเนี่ยมันจะสั้นลงสั้นลงจากก่อนหน้านี้ที่เคยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อแรกเกิดและตามข้อมูลก็มีการระบุด้วยว่าจริงๆในช่วงสองปีแรกของการระบาดเนี่ยก็ทำเอามีผู้คนเสียชีวิตไปมากกว่า สิบสาม ล้านคนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากการทำวิจัยอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ของโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของศาลโลกนะคะที่มีคำสั่งให้อิสราเอลเนี่ยหยุดการโจมตีเมืองราฟานะคะในขณะที่อิสราเอลเองเนี่ยก็ออกมาแถลงการตอบโต้เช่นกันที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ นายนาวาฟ ซาลามประธานผู้พิพากษาของศาลนะคะได้ขึ้นกล่าวคำสั่งศาลที่ระบุว่ามาตรการชั่วคราวที่ศาลสั่งเมื่อเดือนมีนาคมไม่ได้ แก้ไขสถานการณ์ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมในขณะนี้ได้อย่าง
C thirty
เต็มที่
of the statute and Articles
ผู้พิพากษาไม่มั่นใจว่าความพยายามในการอพยพและมาตรการที่เกี่ยวข้องที่อิสราเอลยืนยันว่าได้ดำเนินการแล้ว
seventy-five and seventy-six not read the introductory paragraphs of the order.
นั้น
Will set out the omit
เพียงพอที่จะลดความเสี่ยงอันใหญ่
or summarize some other paragraph.
หลวงให้กับพลเรือนในราฟาได้
I shall therefore
ดังนั้นอิสราเอลจะต้องระงับการโจมตีทางทหารทันทีในเขตราฟาสำหรับราฟานะคะอยู่ทางใต้สุดของฉนวนกาซาและก็เป็นเส้นทางหลักในการส่งความช่วยเหลือซึ่งองค์กรระหว่างประเทศได้ระบุว่าปฏิบัติการของอิสราเอลได้ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะอดอยากโดยในเดือนนี้อิสราเอลเปิดฉาก โจมตีทางตอนใต้ของเมืองราฟาส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนต้องหนีออกจากเมืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทนายความของแอฟริกาใต้จึงได้ขอให้
The court observed for
ไอ ซี เจ ให้กำหนดมาตรการฉุกเฉินต่ออิสราเอลเพื่อป้องกันอันตรายต่อพลเรือนในราฟาทั้งนี้แม้ว่าคำตัดสินของ ไอ ซี เจ จะมีผลผูกพันทางกฎหมายแต่ไม่ได้บังคับ ไม่ได้มีการบังคับใช้ใดๆออกมานะคะแต่ว่าคำสั่งของ ไอ ซี เจ เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการทำให้อิสราเอลแยกตัวจากนานาชาติมากขึ้นจากการทำสงครามในฉนวนกาซาทีนี้เมื่อมีคำสั่งออกมาค่ะทางรัฐมนตรีอิสราเอลก็เพิกถอนคำ
C thirty
เพิกถอนคำตัดสินของ ไอ ซี เจทันที
of the statute and Articles
และก็ให้คำมั่นว่าจะต่อสู้ต่อไปเพื่อปล่อยตัวประกันและเอาชนะกลุ่มฮามาส
seventy-five and seventy-six not read the introductory paragraphs of the order.
โดยในแถลงการโต้กลับนั้นระบุ ว่าอิสราเอลกำลังดำเนินการบนสิทธิ์ของ
Will set out to omit or summarize some other paragraphs.
ตน ในการปกป้องดินแดนและ พลเมืองของตน
I shall therefore
สอดคล้องกับค่านิยมทางศีลธรรมและปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งปฏิบัติการในราฟานั้นจะไม่กระทำในลักษณะที่สร้างความเสียหายต่อประชาชนพลเรือนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะคะขณะที่เหตุการณ์นี้เนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมการที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะคะมีคำพิพากษาออกมา แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นท่าทีล่าสุดที่หวังจะโดด
The court observed, for instance, that according to a statement by the Commissioner General
เดี่ยวอิสราเอลใน ประชาคมโลกมากขึ้นหรือไม่ก็ มีการตั้งคำถามแบบ
of the United Nations Relief
นี้
ค่ะ
แล้วก็คดีนี้คดีนี้ก็ดำเนินไป
and Works Agency for Palestine Refugees in the Near East,
ตามข้อกล่าวหาของแอฟริกาใต้ที่บอกว่าอิสราเอล เนี่ย
Mister Philippe Lazzarini,
กำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใน กาซา
on May eighteenth.
ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูก็แถลงปฏิเสธนะคะระบุว่าข้อกล่าวหาเนี่ยบิดเบือนน่ารังเกียจไร้จริยธรรมอิสราเอลกระทำการบนสิทธิในการปกป้องดินแดนและพลเมืองของตนเป็นไปตามค่านิยมทางจริยธรรมและสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วก็บอกว่าปฏิบัติการในราฟาเนี่ยจะไม่ทำในลักษณะที่อาจจะสร้างความเสียหายต่อเงื่อนไขในการดำรงชีวิตของพลเรือนปาเลสไตน์ในกาซาที่อาจนำมาซึ่งความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดหรือบางส่วนค่ะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้อิสราเอลนั้นยังคงเดินหน้าในการโจมตีทั้งฉนวนกาซาแล้วก็ที่ราฟานะคะ